ตัวเองเขามีความสุขมากๆเลยนะที่ได้เป็นแฟนกับตัวเองอะอยากจะให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆจังเลย อยากไปโรงเรียนแล้ว อยากเจอตัวเอง
เขาก็อยากไปโรงเรียนทุกวันเลย อยากเห็นหน้าตัวเองทุกวัน เขาก็มีความสุขมากๆเหมือนกันนะ ที่มีเธอเป็นแฟน เรารักเธอมากนะ
เราก็รักเธอจ้ะ งั้นเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะ เราขอตัวไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำค่ำเดี๋ยวแม่ด่า
เดี๋ยวสิ
มีอะไรหรอ
ระหว่างที่เธออาบน้ำ เธอเปิดกล้องไปด้วยได้ไหมอะ
เออ จะดีหรอ เราเขินนะ
ดีสิ จะเขินทำไม เราสองคนเป็นแฟนกันนะ อีกอย่างเธอไว้ใจเราได้ มีเราที่เห็นคนเดียว
งั้นก็ได้ เธอเดี๋ยวเราจะอาบน้ำแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนั้นนะ
แอบเซฟไว้ดูดีกว่า
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะเราทำอะไรผิดหรือเปล่า ทำไมอยู่ๆเธอถึงมาบอกเลิกเราแบบนี้
เปล่า เธอไม่ได้ทำอะไรผิด
หรือว่าเธอมีคนอื่น
ไม่มี เราไม่มีใครทั้งนั้น
แล้วทำไมต้องบอกเลิกกันน่ะ
ช่วงนี้เรียนหนักมากเลย อีกอย่างพวกเราก็ใกล้จะเข้ามหาลัยแล้วด้วย ฉันก็อยากจะโฟกัสกับเรื่องเรียนตั้งใจอ่านหนังสือ เธอก็เหมือนกันนะ ควรโฟกัสที่อนาคตได้แล้ว
มีแฟนก็อ่านหนังสือได้นี่
แต่มันไม่มีสมาธิเหมือนตอนที่ยังโสด พอมีแฟนเวลาส่วนหนึ่งก็หมดไปกับแฟน
ฉันขอร้องเลยนะมิวกี้ อย่าเลิกกับฉันเลย ฉันสัญญานะ ว่าเวลาเธออ่านหนังสือ ฉันจะไม่รบกวนเธอเด็ดขาด
ไม่ ยังไงฉันก็จะเลิก
เธอคิดดีแล้วเหรอ
ใช่ ฉันคิดดีแล้ว แล้วก็จะไม่เปลี่ยนใจด้วย
ก็ได้ วันหนึ่งเธอจะเสียใจที่เธอทำกับฉัน มิวกี้นะมิวกี้ เธอบอกเลิกฉันกับเรื่องแค่นี้ได้ยังไง เอาเวลาไปอ่านหนังสือไปเตรียมตัวสอบนะเหรอ เราว่ามันเป็นข้ออ้างของคนหมดใจมากกว่า คอยดูนะ ฉันไม่มีทางปล่อยเธอไปแน่ ในเมื่อฉันไม่มีความสุข เธอก็อย่าหวังเลยว่าจะได้มีความสุข ดีนะที่เราอัดคลิปตอนมิวกี้อาบน้ำไว้ เราจะเอาคลิปพวกเนี้ยไปลงในเว็บ สิบแปด บวกให้หมดเลย ให้มิวกี้อับอายจนมาโรงเรียนไม่ได้ ไม่มีสมาธิอ่านหนังสือ จะได้สอบไม่ผ่าน
ทำไมวันนี้คนที่โรงเรียนมองฉันแปลกๆเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันนะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย มิวกี้ เธอรู้ข่าวหรือยัง ข่าวอะไรหรอ ก็มีคลิปหลุดเธอออกมานะสิ ฮะ คลิปหลุด มันคือคลิปหลุดอะไรหรอ
คลิปหลุดตอนที่เธอกำลัง เอ่อ
ไหนๆคลิปนั่นอยู่ไหนเอามาให้ฉันดูเดี๋ยวนี้ นี่ไงคลิปนี้ไง
<laughs> ฉันจะเป็นลม
คนในคลิปนั่นคือเธอจริงๆใช่ไหม
ใช่ ฉันเอง <laughs> ทำไมมีคลิปหลุดจนออกมาแบบนี้
มิวกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ต้องเป็นฝีมือของแฟนเก่าฉันแน่เลย
นี่เธอ
อ้าวมิวกี้ทำไมวันนี้เธอมาหาฉันได้ล่ะ เราเลิกกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ เธอใช่ไหมที่เป็นคนปล่อยคลิปฉันน่ะ คลิปอะไร ฉันไม่รู้ทั้งนั้น อย่ามาตีหน้าซื่อ ไม่มีใครมีคลิปตอนที่ฉันอาบน้ำแล้วนอกจากเธอ แล้วใครใช้ให้เธอบอกเลิกฉันล่ะ สิ่งที่เธอทำมันมากเกินไปนะ ฉันเสียหายนะเธอรู้ไหม เธอลบคลิปนั้นออกเถอะนะ ฉันขอร้อง ลบแล้วจะทำอะไรได้ ป่านเนี้ยทุกคนเขาก็คงกด save คลิปเธอไปหมดแล้วแหละ ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอก และตอนเนี้ยเราสองคนก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน ฉันไม่อยากจะคุยกับเธออีกแล้ว <laughs> ฉันมันโง่เอง ถ้าวันนั้นฉันไม่วิดีโอคอลกับเขาตอนอาบน้ำก็คงไม่มีคลิปหลุดของฉันในวันนี้ <laughs> ฉันพลาดไปแล้ว ตั้งแต่ที่แฟนเก่าของฉันปล่อยคลิปหลุดออกไป ฉันก็ไม่กล้าไปโรงเรียนอีกเลย ฉันอับอายจนสู้หน้าคนที่โรงเรียนไม่ได้ ทุกคนต่างมองฉันด้วยสายตาแปลกๆ แค่นั้นยังไม่พอ ยังเอาไปซุบซิบนินทา วิพากษ์วิจารณ์รูปร่างของฉันต่างๆ นานา ฉันอับอายจนไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ทำไมหมู่เนี้ยลูกของฉันถึงไม่ไปโรงเรียนเลยนะ วันๆเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้อง หรือว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับลูกของฉัน ถ้าอย่างนั้นฉันไปดูสักหน่อยดีกว่า
แม่จ๋าหนูขอโทษนะ หนูไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว หนูอับอายเกินกว่าจะอยู่บนโลกนี้ หนูลาก่อนนะแม่ <laughs> มิวกี้หยุดเดี๋ยวนี้นะ นั่นหนูจะทำอะไร แม่อย่ามาห้ามหนู หนูอยากตาย <laughs> ไม่นะลูก ลูกจะทำแบบนี้ไม่ได้ เอามีดมาให้แม่เดี๋ยวนี้ <laughs> ถ้าลูกตายแล้วแม่จะอยู่ยังไง แม่มีลูกคนเดียวนะ
แต่หนูอับอายเกินกว่าจะอยู่บนโลกนี้แล้ว ทุกวันนี้หนูก็เหมือนตายทั้งเป็น ถ้าอย่างนั้นให้หนูตายไปเลยดีกว่า
ทำไมคิดแบบนั้นล่ะลูก เกิดอะไรขึ้นเล่าให้แม่ฟังได้ไหม
หนูไม่กล้าเล่าให้แม่ฟัง หนูกลัวแม่เสียใจที่มีลูกอย่างหนู
ไม่ต้องกลัวนะลูก ไม่ว่าเรื่องอะไรแม่รับได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดี ขอให้ลูกเชื่อใจแม่ว่าแม่คนนี้จะไม่ซ้ำเติมลูก
แล้วถ้ามีคลิปหลุดของหนูในเว็บ สิบแปดบวกล่ะ แม่รับได้หรอ งั้นแม่เอาคลิปไปดูเลย นี่ไง
ฮะ ทำไมมีคลิปแบบนี้หลุดออกมาได้เนี่ย
แฟนหนูเป็นคนปล่อยคลิปค่ะแม่ <laughs> หนูรับไม่ได้ หนูอยากตาย ทำไมเขาต้องทำกับหนูแบบนี้ด้วย แม่เอามีดมาเดี๋ยวนี้หนูจะตาย
ไม่เป็นไรนะลูกนะ เรื่องมันผ่านไปแล้ว ลูกต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้
แต่หนูรับไม่ได้ หนูจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงล่ะ ตอนนี้ทุกคนในโรงเรียนเขาเห็นคลิปหนูหมดแล้ว
ใจเย็นๆนะลูก ทุกปัญหามันต้องมีทางออกสิ เดี๋ยวแม่จะไปปรึกษาครูกับตำรวจ เผื่อพวกเขาจะช่วยอะไรได้
ปรึกษาไปก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้คลิปหนูปลิวว่อนเน็ตไปหมดแล้ว คนทำมันมีความสุขแต่คนทุกข์คือหนู หนูไม่อยู่แล้วแม่ หนูขอโทษนะ ให้หนูตายเถอะ <laughs>
ไม่นะลูกอย่าทำแบบนี้ เอากรรไกรมาให้แม่ ลูกของฉันทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาไม่กินไม่นอน วันๆจะทำร้ายแต่ตัวเอง สุดท้ายเขาก็กลายเป็นบ้า ต้องเข้ารับการรักษา แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะหาย
<laughs> แกปล่อยคลิปฉันเหรอ
นี่แน่ นี่แน่ ตีเลย นี่ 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 บีบคอให้ตายเลย นี่แน่ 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 นี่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 
แบบนี้เลยนะ แม้แต่แฟนก็เชื่อใจไม่ได้